กล้าฟันธงได้ไงกล้าฟันธงได้ยังไง
ไม่มีแบบคำว่า VIP ต้องอธิบายคำว่า VIP ก่อนแต่ถ้าถามว่าเรื่องการกินการอยู่การนอนอันนี้ไม่มี VIP แต่เรื่องสวัสดิการอย่างอื่น
นี่ เก่งๆอีกคนหนึ่งที่กำลังกระหน่ำแรงนะเคนโดนะเคนโดบอกสวัสดีครับบอสปอง สวัสดีครับบอสเคนโด
ใช่ คือการไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันจะมีกระเบื้อง3แผ่น ผ้า2ผืน กระเบื้อง3แผ่นคือขนาด60 คูณ 60อะครับ3แผ่น
โอ้
แล้วก็ผ้า2ผืนผืนหนึ่งคือหนุนหัวผืนหนึ่งคือห่มและ2ผืนเนี้ยจะเป็น
ไม่มีหมอนให้ไม่มีหมอนให้เหรอ
ไม่มีหมอนครับผ้าใช้แค่ผ้า2ผืนไม่มีหมอนให้
อันนี้คือทุกเรือนจำเลยใช่ไหม
เรือนจำมาตรฐานเดียวกันหมดครับ
กระเบื้อง3แผ่น
คือ 60 คูณ 60ใช่ครับถ้าเป็นพี่ปองก็อาจจะกระเบื้อง6แผ่นผ้า2ผืน
ผ้า 2 ผืน มึงอย่าพูดเป็นอะไรอย่างที่เก่ง
ไม่หมายถึงว่าขนาดตัวมันใหญ่
งั้นผมจะแฉนะว่าคุณเป็นทนายที่เห็นใครก็ให้ยอมความหมดเลยนะคุณเนี่ย เห็นว่าลูกความ
ผมเป็นสาย
คุณเนี่ยเห็นว่าลูกความผิดปุ๊บเนี่ยคุณให้ยอมความนะคุณไม่สู้นะบอก
แน่นอนครับเพื่อรับโทษน้อยที่สุดเท่าที่จะรับได้
อะไรนะผิดติดแน่แพ้ติดนานอะไรนะ
สู้ติดแน่แพ้ติดนานรับผิดพอประมาณ
ฝากไปถึงบอสทั้งหลายว่าสู้ติดแน่ แพ้ติดนานรับผิดพอประมาณ
จริงๆจริงๆด้วยฐานความผิดจริงๆอะครับผมมองว่ามันก็อัตราโทษจริงๆมันไม่ได้สูงมากนะครับแค่เพียงว่าเมื่อเอาโทษแต่ละกรรมอะครับจากการหลอกลวงแต่ละครั้งมารวมกันเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าโทษมันหนักแต่สุดท้าย ของ ในส่วนของบางความผิด จริงๆโทษรวมกันก็ไม่เกิน20ปี
ไอ้เขาบอกเป็นพันปีนะ
ซึ่ง
นี่ต้องตามไป
พันปีคือ พันปีจริงครับถ้าเอาทุกโทษมารวมกันนับทุกกระทงความผิดแต่ว่าในความผิด
แสดงว่า เขาต้องเช็คไปทุกชาติทุกชาติใช่ไหมชาตินี้80
ใช่ครับ
ปีชาตินี้8 ปีก็ประมาณ15 ชาติเป็นอย่างน้อย
ไม่มีหรอก นี่ไม่มีครับแชร์แม่ชะม้อยยังติด
จริงๆประมาณกี่ปีไม่เกินกี่ปีครับตามหลักกฎหมาย
20ครับไม่เกิน20ปี
ไม่เกิน20 ว้าย
เมื่อรวมทุก
จากพันปีเหลือ20 ปีนี่ถ้าเป็นร้านค้านี่ลดเยอะมากเลยนะพันปีเหลือ20
เมื่อรวมทุกความผิดแล้ว
ปีเนี่ย
ส่วนลด 2% ส่วนลด 98%
ทำไมไม่เอาสัก50 ปี70 ปีอะไรเงี้ยทำไมเหลือ20 ปีเอง
เอาพันเอาอีกสัก2,500 ปีให้พระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาเลยไหมล่ะครับ
โอ้ตรงนั้นไม่น่าจะมีใครติดคุกนะมีแต่คนดีนะ ยุคภาษีอานนี้
ไม่หมายถึงว่ารออีกรอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเลยไหม
เราต้องพูดจะมีโอกาสไปยุคภาษีอานนะยุคนั้นมีแต่คนดีนะไม่มีเรือนจำ
โห
ไม่มีตำรวจไม่มีเพราะทนายคุณหากินไม่ได้เลยนะยุคนั้นน่ะ
เราทั้งคู่เอาชาตินี้ก่อนไหมครับ
เอาชาตินี้ให้รอดก่อน
<laughs> นี่หรอ
อาจารย์อะไรเนี่ยเดี๋ยว แล้วรวยจนนี่มีเกี่ยวกับทรงผมไหมไม่ตัดเลยรวยจนมี
ไม่มีครับไม่มีครับถ้าสมมุติผมไม่ใช่เรื่องของผิดไม่ผิดเมื่อสักครู่มาอธิบายนะครับน่าจะเป็นเรื่องมาตรการโควิดเหมือนกับว่าเขามีมาตรการของเรือนจำเนี่ยให้คนที่เข้าไปที่จะเข้าไปสู่เรือนจำใหญ่อะครับให้พักเหมือนกับพักรักษาตัวดูโควิดก่อน7 วัน ถ้าร่างกายปกติไม่มีไข้ก็จะเข้าสู่กระบวนการตัดผม ซึ่งตัดผมแล้วเนี่ยทรงผมไม่ว่าจะยากดีมีจนก็จะเป็นทรงทหารทรงนัก ทหารเกณฑ์นี่หว่าทรงทหารเกณฑ์นึกภาพง่ายๆ
ตอนนี้ทั้ง18คนมีสิทธิ์ได้ประกันไหมบอสมีอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ได้ประกัน
อย่างที่ผมบอกครับด้วยหลายๆอย่างผมมองว่าณตอนนี้ไม่น่าจะได้
คุณเสียลูกค้าไปแล้วตอนนี้มีว่าประกันได้แล้วครับบอสมิน
เอาเหรอครับ เอาวิเคราะห์
คุณโดนละคุณโดนละหนึ่งแล้วนะคุณหนึ่งแล้วนะเก่งคุณหนึ่งแล้วนะ
เรียบร้อย พี่ไปเรียนวิชากับพี่หนุ่มมาหรือเปล่า
ประกันได้แล้วหนึ่งคนแล้วคุณคิดว่าที่เหลือเนี่ยมีโอกาสได้ประกันไหม
โอ้โหถ้าถามผมอย่างนี้ผมก็ยังตอบเหมือนเดิมครับจริงจริงจริงเหรอฮะประกันได้จริงเหรอ
ว่า เอาคุณจะตอบว่าไงก่อนผมให้โอกาสคุณพูดก่อนนะผมในฐานะที่ผมเป็นหนุ่มกันไกลผมให้คนพูดก่อน
ผมมองว่าคดีเนี้ยมันเป็นคดีที่ความเสียหายมันเยอะผู้เสียหายมีจำนวนมากและที่สำคัญจริงๆก็คือมูลค่าความเสียหายมันเยอะมากๆซึ่ง
คุณเสียเวลา มีนี่อาจจะเป็นเพราะเป็นดาราเป็นผู้หญิงเขาก็เลยเราไม่หนีเขาก็เลยให้ประกันเนาะ
โอ้โหไม่อยากพาดพิงน้องดารา
ที่เหลือ นี่ ทนายเก่งฟันธงว่าไม่น่าจะให้ประกันตามตอนนี้
ผมว่าตอนนี้น่าจะยังประกันไม่ได้อย่างหลายๆเคสอันนี้
ตอนนี้ประกัน ไปแล้ว3 คนครับ
ดีนะโชคดีที่ผมเลือกโอ๊ย พี่เป็นอะไรกับพี่หนุ่มเนี่ย ใจคอจะให้ผมเหลือลูกความเลย
ที มงานเปิดคลิปขึ้นมาทีมงานเปิดคลิปขึ้นมา
จริงอ่ะ
ทีมงานเปิดคลิปหลักฐานขึ้นมาครับทีมงานครับเฮ้ยทีมงานไปเช็คข้อมูลที่ประกัน3 คนจริงหรือเปล่าถ้าว่าเขาพิมพ์มา
ท่านครับ ห้ามดูเอ็ดห้ามเข้ามาไลฟ์ช่องนี้เด็ดขาดนะครับถ้าท่านไม่อยากเสียคะแนนไม่อยากเสียลูกค้า
ไม่อันนี้คือเป็นตามที่ท่านในแง่กฎหมายที่เก่งว่ามันเป็นเสียหายมากเป็นพันล้านหมื่นล้าน
ครับ
แล้วถ้าประกันไปบางทีมีโอกาสหลบหนีก็ได้นะมีโอกาสที่จะไปตามช่องทางธรรมชาติก็ได้นะใช่ไหม
ด้วยฐานความผิดที่ ด้วยฐานความผิดที่ทางตัวตำรวจเองครับหน่วยงานต่างแจ้งข้อกล่าวหาเขาใช้คำว่าร่วมกัน
ครับ
ไม่ได้แยกเขาไม่แยกออกเลยว่าเป็นแค่ผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้หรืออะไรไงมันไปลักษณะการร่วมกันฉะนั้นถ้าให้คนหนึ่งประกันตัวมันไม่มีเหตุผลที่คนอื่นไม่ประกันตัว
ผมให้คุณย้ำอีกครั้ง มีสิทธิ์จะได้ประกันไหม
ผมยังอันนี้ผมไม่รู้ข่าวจริงนะครับผมไม่ได้ตามเลยวันนี้พอดีไป
เฮ้ยคุณตอบตามคุณแบบไม่รู้อะไรเลยคุณตอบตามความรู้ของทนายคุณเลย
โปรโมทหน่อยพอดีวันนี้เพิ่งมากลับมาจากวัดครับ
คุณผมถามไม่ตรงคำตอบคุณใช่ไหม
ผมยังยืนยันว่าไม่น่าจะได้ประกัน
สรุปคุณ มีคนพิมพ์แล้วครับว่าล่าสุดศาลสั่งแล้วไม่ให้ประกันครับ
เหตุผลมันง่ายมากครับในการไม่ปล่อยตัวชั่วคราว
ลูกค้าแห่มาเลยครับด่วนศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวบอสกันบอสแซมบอสมินเฮ้ย
เห็นไหมล่ะ ติดตามผมนะครับปรึกษาคดีผมได้นะครับย้ายจากบ้านพี่สมปองมาบ้านนี้ได้เลยนะครับ
ไปมอบรางวัลเลย ช่องเราไปมอบรางวัลให้กับทนายเก่งน้องผมเลยวิสรุตมณีรัตน์
ผมขอไอ้นี่ผมอยากได้ไอ้นี่ฮะคือเราผมอยากได้ไอ้ปลาโลมาไอ้ปลานะปลาฉลามไอ้ปลาใหญ่ๆอ่ะไอ้แพงๆอ่ะ
คุณโอนอ๋อเอานี่คุณเอานี่ไปเลยยูนิเวิร์สไปเลยคุณโอนให้ผม100,000เดี๋ยวผมซื้อยูนิเวิร์สให้
ผมอยากได้อันที่แพงๆอย่างที่ผมไม่เจอกันนานขอรางวัลใหญ่ๆหน่อยมาครับมาให้รางวัลผม
เห็นตอนนั้นชาลีกามินโอ้ยขุนเดชหลังๆขุนไอขุยอันเนาะ เขาถึงว่าเขาน้ำตาแตกเนาะแบบโอ้รางวัลเขาใหญ่แบบอันนั้นก็แม้แต่นั้นเขาก็ดังมันมีเกรดนะเก่งมันมีเกรดแต่มันมี division A B C D
เราต้องลองจีบกันให้เป็นคู่จิ้นแล้วเราก็ค่อยไปขอรางวัลจาก FC ผมว่า
พี่ว่าจะไปทางแพรรี่แล้วดูทำอะไรน้องก็ดูองค์อาจ
เคยนอนด้วยกันนะพี่สมปองอย่าลืมนะเราเคยนอนด้วยกันนะ
เราเคยนอนด้วยกันห้องเดียวกันแพรรี่ก็เคยนอน
พี่นอนองค์เดียวกันเลยพี่โกนตาดตาดเลย
คนเรามันก็ต้องกวนเท่านั้นแหละใครไม่กวนบ้าง คุณสมอ้าวไอ้นี่พูดเดี๋ยวผมบล็อกเลยเนี่ยพูดอะไรเนี่ยคุณธินกรอะไรเนี่ย คุณสมปองไม่ได้ประกันตัวครับเพราะว่าผมไม่ได้ผิดอะไรครับผม
ใช่สมปองไม่มีความผิดนะครับไม่มีคดีติดตัว
ทนายเดชาจะสอบท่านววัชระเมธี เอ๊ะพี่เดชานี่เคยเจอกันไหมจุกรูจุกรูนี่
ไม่เคยเจอตัวเป็นยังไม่รู้จัก
ผมเจอบ่อยในรายการโหนกระแสแต่เช้าผมไปอัดต่อวันศุกร์พอพี่หนุ่มจบแต่ก่อนมันไม่ค่อย
ท่าน
มีออนไลน์ต่อนะพี่หนุ่มจบแล้วจบเลยนะ
ครับ
ผมก็ประมาณ บ่ายโมง 15ผมก็อัดโหนกระแสแต่เช้าต่อ นะครับเป็นรายการที่ดีฮะแต่ไม่ค่อยได้กำไรให้พี่หนุ่มเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วด้วย นะฮะยังมีอยู่นะยังมีอยู่นะฮะเพราะว่าพี่หนุ่มซื้อเวลาไปแล้วแต่แค่โหนกระแสโอ้สุดยอดแล้ว
ก็สุดยอดแล้ว
เอาข่าวมาจากไหนเนี่ยเอาก็ถามคนเล็กไม่ได้ถามผมเนาะ ก็ว่ากันไปเลยนะ ทำไมพี่เดชาวิเคราะห์ที่ทำไมถึงอยากเล่นท่านบอก
อันนี้จะดีเหรอครับ อันนี้รู้จักจะ ไม่น่าจะมีตอนนี้อย่างที่ผมวิเคราะห์ตั้งแต่แรกครับผมมองว่าแต่ข้อเท็จจริงเอาตรงๆว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามไม่วิเคราะห์ข่าวแบบตรงๆมากๆเพราะผมไม่รู้เนื้อของคดี มันบางครั้งเราก็
เรายังไม่ได้รับข้อมูลเนาะ
ใช่ครับเมื่อเราไม่ใช่เจ้าของสำนวนเองเนี่ยการที่เราไปแสดงความคิดเห็นลึกจนเกินไปแล้วข้อเท็จจริงบางตัวมันปรากฏมันจะทำให้เราเสียหายได้อย่างของอาจารย์อย่างที่เราคุยกันนี่คือถ้าไม่มีข้อเท็จจริงอย่างอื่นว่า
ครับ
ท่านมีรายได้อย่างอื่นนอกเหนือจากเงินเขาเรียกว่า
ปัจจัยที่ถวายที่ไปเทศไปบรรยาย
ใช่ ผมมองว่าไม่น่าจะทำอะไรท่านได้
ถ้าบอสพอบอกว่า ผมก็ให้อาจารย์ถวายอาจารย์มอเป็นรายเดือนครับตามยอดขาย
ผม ถวาย
<laughs> อันนี้อาจจะงานเข้าได้
หรือผมถวายหนึ่งรหัส ให้อาจารย์อย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อ
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยหลังจากนั้นมาก็มีเงินเข้าบัญชีอาจารย์จากรหัสเนี้ยที่มันมีลักษณะของการทำงานเป็นสายงานอันเนี้ยไม่รอดอันนี้ไม่รอดแน่ๆ 1,000,000%
ครับถ้ามีอย่างนั้นก็รีบไปเคลียร์ไปโอนให้ออกให้โอนย้ายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่มีหรอกเชื่อเถอะผมก็เคยไปเทศไปบรรยายอะไรบริษัทเขาก็ถวายมาแค่นั้นแหละ เขาจะไม่มีหรอกมาแบ่งยอดถวายพระเลยโอ้ยยากไม่มีหรอกครับ
ครับ ซึ่งถ้าเรามองจริงๆผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติวิสัยของนักบรรยายที่ก็ไปบรรยาย บริษัทเขาอาจจะโอ้ยไปอีกบริษัทหนึ่งนะอยากรวยผมมองว่ามันก็ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนาะไม่ได้เป็นอรหันต์เนาะการที่จะชื่นชมชื่นชอบอวยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ก็ผมชอบจรรยาบรรณคุณนะคุณไม่แบบ ไปพูดถึงทนายอื่นอะไรมันเป็นจรรยาบรรณหนึ่งเนาะ
ครับ
เหมือน
มันเป็นจรรยาบรรณของวิ
พระเซียนพระเขาก็จะไม่บอกว่าพระของอีกเซียนหนึ่งปลอมเขาก็จะไม่พูดเขาก็จะแบบว่า อืมอะไรเงี้ย <laughs> เขาก็จะ <coughs> เหมือนผมไปทานข้าวที่โขงเจียมอุบล ก็มีเด็กอนุบาล3น้องสตางค์มาขายลอตเตอรี่แล้วก็มีพี่ป.1 หรือป.2 แล้วขายอยู่ เอาสตางค์ไม่ไปขายโต๊ะนั้นน่ะอ๋อพี่เขาขายอยู่ครับไปตัดราคาเขาไม่ได้ครับ
โอ้โหจรรยาบรรณสูงมาก
โอ้โห
อย่างนี้ต้องอย่างนี้
เฮ้ย โต๊ะท่าแบบตะลึงเลยแบบอึ้งเลยอ่ะแต่มีข้อเสียเดี๋ยวผมว่าจะแจ้งความผมจ้างคุณได้ไหมเนี่ย
เรื่องอะไรครับ
ผมเรื่องน้องสตางค์นี่แหละแล้วก็คนที่ขายผมประมาณ10 กว่ารายวันนั้นหมดไป 7,400 เขาเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกแล้วไม่เขาเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาหลอกขายให้ผม
ลอตเตอรี่ปลอมมาขายให้ ของท่านมีเท่าไหร่นะครับกี่ผู้เสียหายเท่าไหร่นะมีกี่คนนะ
7,400 บาทประมาณ10 กว่าคนเขาเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล
บวกให้ผมด้วย
มาขายให้ผม
บวกให้ผมด้วยอีก7 คน โดนเหมือนกัน2,000 กว่าบาทมาพร้อมกันเลยผมว่าน่าจะมาจากสำนักเดียวกันกับพวกเมื่อกี้แหละครับ
ค่าข้าวผมหมด555 บาทลงตัวมากเลยเลข 555ผมไปรอกินข้าวผมหิวข้าวผมจะไปกินข้าว
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่มาไม่หยุดเลยผมก็เอ๊ะทำไมร้านนี้ไม่ไล่ลอตเตอรี่อ๋อผู้หญิงจะมาขายคนแรกเป็นลูกสะใภ้
มีหุ้นส่วน
คนต่อมาเป็นหลานคนต่อมาเป็นญาติพี่น้องมันโทรหากันมานี่หว่า ทำไมเล่นลอตเตอรี่นะครับมันยังไงมันไม่เป็นการพนันเหรอครับคุณ
ลอตเตอรี่ไม่เป็นพนันครับลอตเตอรี่ถูกกฎหมายก็มีกฎหมายรองรับเรื่องกฎหมายลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลถูกกฎหมายครับแบ่งภาษีให้กับทางรัฐ
ผมเคยเห็นรายการหนึ่งเป็นเกี่ยวกับวัยใสใจสะอาดอะไรเงี้ยวัยรุ่นอะไรเงี้ยวัยใส ผมเอ้าสนับสนุนโดยสลากกินแบ่งรัฐบาลผมเอ้า วัยใสใจสะอาดทำไมถึงลอตเตอรี่อ๋อเขาบอกว่าเป็นการพนันอย่างอ่อนครับ เป็นอ่อนๆมากอ่ะถ้านั้นก็ 5% น่ะ 5% อะไรเงี้ย
อ๋อใช่เหมือนเบียร์ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ
อ๋อ อะไรฮะอะไรฮะ น้ำเปล่า จริงๆน้ำสิงแต่ผมก็กลัวผิดใจกับช้างผมสนิทสองที่ผมก็เลยเอาฉลากออก
เลย ว่าจรรยาบรรณสูงมาก
จรรยาบรรณสูงผมตอนเป็นพระนี่เขามาถวายน้ำทั้งสองบางทีชนกันด้วยคนมาถวาย
ครับทำยังไงครับ
เสร็จปั๊บน้ำสิงน้ำดื่มสิงมาถวายต่อ เพราะเขาก็เซ็นรับกันไปนี่แต่ผมไม่สึกเขาถวายผมตลอดชีวิตนะครับ
โอ้โห
โอ้ยังถามอาจารย์วออยู่นะก็น่าจะรอดเนาะนี่ผมจะมาสึกด้วยกันทั้งหมดเลยโอ้
โอ้เหลือท่านไม่เถอะครับท่านก็มีคุณูปการเยอะกับประเทศไทยอยู่
ไปเช็คหลวงพ่อพยอมที่มีขายตรงอวนไปทางวัดบ้างไหมเนี่ยไปเช็คเลย
พี่ก็เล่นไปมั่ว เดี๋ยวก็ไปจริงๆ
อยากให้มาอยู่ด้วยกันอยากให้มาอยู่ด้วยกัน
มันจะไม่เหลือแล้วนะครับจะเหลือแต่อาจารย์เบียร์คนเดียวแล้วทีนี้
มีคนบอกแล้วดูเลือกฟิลเตอร์นี่กดเลือกฟิลเตอร์เป็นไหมเนี่ย
เป็นอยู่ครับ
เอฟเฟกต์ในเรื่องที่ทนายเก่งว่ามันจะไม่น่าเชื่อถือนะไม่ได้นะ
ยังว่าอยู่นี่
ใครที่ยังไม่มีคดีนะครับแล้วอยากมีคดีอยากมีเรื่องมีราวอยากมีเรื่องฟ้องร้องอยากอยู่ดีไม่ว่าดี อยากทั้งกรรมทั้งขี้กรรมทั้งตดนะครับ
นี่มาหาที่ผมใช่ไหม
ก็สามารถติดต่อทนายเก่งได้ตอนนี้ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
099ครับ4259451ครับ
คุณเห็นผมเป็นรายการวิธีทีวีรายการอะไรครับ099เลยนะฮะ
4259451ครับ
0994259451เอาไหนลองพูดเลขย้อนหลังที่ทีนี้
<laughs> เดี๋ยวตีด้วยกระโถนเลยครับนี่
เฮ้ย ได้แล้วมันได้แล้วมันได้แล้วนะ แล้วทำไมคุณไปปล่อยเขาร้องเพลง เขามัดซีอะไรร้องอะไรทำไมมันยืดเยื้อไปกี่ปีเนี่ยถามจริง
อ๋อ ใคร ยืดเยื้อ
กูอะไรไทยอะไรเนี่ย
ฝั่งผมไม่มีฝั่งผมเป็นผู้เสียหายฝั่งผมเป็นโจทก์ไม่มี
แล้วทำไม เขาไม่เข้าไปนั่นเลยทำไมเขาออกมายังไปร้องเพลงร้องเพราะกว่าต้นฉบับเลยนะเห็นเขาว่าเนี่ย
เอฟเฟกต์แบบสุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยคุณเอ๋เวลามามอบรางวัลจังหวะโบ๊ะบะพอดีแล้วมอบไอศกรีมให้ผมด้วยเนี่ย คุณเอ๋เวลาคุณ แสดงว่าได้กำไรจากบริษัทคุณมีผลิตภัณฑ์เนี่ยคุณขายตรงมีเครือข่ายงั้นไหมเนี่ยของคุณอ่ะ
ผมขายตรงเหมือนกันครับ
ตรงยังไงของคุณตรงยังไง
ตรงไปตรงมาครับขายตรงตรงเอาของไปเอาเงินมาแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับผมอีก
ผลิตแล้วเอาไปขายตรงๆเลย
ขายตรงๆผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ครับ
เห็นว่าผมไปไลฟ์คุณครั้งหนึ่งกำไรมากเนี่ยคุณไม่ให้ผมไปไลฟ์อีกเลยเนี่ย
โอ้โห กำไรประมาณ200กว่าบาทนะครับก็เลยอย่ามาอีกเลย
คุณไม่ให้ผมรู้ตั้งแต่วันนั้น ไอ้คุณเอเวลาแล้วคุณเอเวลาขายเก่งคุณเอเวลาน้ำแข็งยังมาไหมน้ำแข็งที่ประมาณยังมาไหม
น้ำแข็งยังมาอยู่ครับน้ำแข็งยังมาอยู่
ขอบคุณเทวดาขี้เมานะฮะนี่จะไปพี่ไปขอนแก่นพี่ติดต่อได้เลย
โอ้ยขอบคุณมากๆครับสำหรับ
เปลี่ยนกันเลี้ยงได้ไหมพี่เกรงใจสุดหัวที่ไปอยู่2 วันเราเปลี่ยนกันเลี้ยงได้ไหม
ไม่ต้องครับถ้าพี่สมปองมาผมเลี้ยงทุกวันครับ
นี่ผมไปอำนาจผมสลับกันเลี้ยงกับโจ้นะสลับไปสลับมา
พี่โช ดี
สลับไปสลับมา
ไม่ขอให้พี่สมปองมาเถอะจริงๆครับผมอยากให้มามาก22 23 ธันวานะครับลงนัดให้ผมหน่อย
ยาคูนี่ก็ขายตรงนะพี่เคยไปบรรยายเขาอยู่
เขาไม่ได้ขายตรงเขาขายตรงๆ
ขายตรงคนอ๋อนี่บีตาเก้นตัวทีเขา
เขาขายตรงๆ
ติดต่อมาได้นะครับเคยไปบรรยายอยู่
22 23 ธันวาพี่สมปองต้องมานะ
งานอะไรอ่ะ
งานขึ้นตึกขึ้นโรงงานครับขึ้นโรงงานผม
เป็นตึกงานถูกกฎหมายไหมตึกคนงานคน
ลงนัดไว้หน่อยครับ22 23ครับ
ผมไม่ดังไม่มีกระแสเท่าเดิมนะแต่ผมไปมีหุ้นส่วนกับคุณได้ไหม
ไม่ได้ครับอย่ามาเลยครับมาร่วมงานเฉยๆก็พอ
เนี่ยตอนศึกใหม่ๆคุณง้อผมเลยนะผมก็เล่นตัวนะช่วงนั้นน่ะ
อันนั้นเป็นตอนนั้นครับไม่ใช่ตอนนี้ครับ
อย่าทำธุรกิจด้วยกันได้ผิดใจกันต่างคนต่างทำดีกว่า
ใช่ใช่ครับมาหาน้องเฉยๆก็ได้ครับ มาคิดถึง ลงนัดนะครับ22 23
นี่ถ้าเราทำด้วยกันเนี่ยตอนนั้นเราจะมีชะตากรรมเหมือนดีไอคอนไหม
ไม่เราก็จะมีนี่แหละครับมีเบนซ์สปอร์ตมีเบนลี่มี แลมโบมีอะไรเหมือนเขาครับแต่ไม่มีชะตากรรมเหมือนเขา
ไม่ พี่มียากหนึ่งพี่ไม่ค่อยขับถึงพี่มีใบขับขี่ก็ตาม สองพี่ไม่มีเงินซื้อ สามต่อให้มีเงินพี่ก็ไม่ซื้อพี่เสียดาย รวมกับอายุก่อนติดเดินออกมาเกือบไม่ไหว มีคนพิมพ์มาไม่รู้หมายถึงใคร20 ปีติดจริง1 ปีออกมาได้ใช้เงินต่อ
โอ้ไม่ ติด
แต่กำลังคงหมดโอกาสกลับมาเฉิดฉายอันนี้เขาคุณโอพงศธรวิเคราะห์มาแบบนี้ถูกต้องไหมฮะวิเคราะห์แบบนี้
ไม่ถูกต้องครับไม่ถูกต้องนะครับ ลักษณะหลังจากที่มีสมมุตินะครับว่าโอเคฐานความผิดไม่ได้มากกว่านี้แล้วสุดท้ายศาลลงโทษจำคุกรวมทุกกระทงแล้วเนี่ยอยู่ที่20 ปี ทีนี้ครับพอเข้าไปสู่ราชทัณฑ์มันจะมีในส่วนของระเบียบของราชทัณฑ์ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตัวของนักโทษที่จะมีชั้นของนักโทษชั้นต่างๆชั้นดีดีเยี่ยมชั้นเยี่ยมมากเยี่ยมยอดบวกลบประมาณนี้ที่มันจะมีชั้นต่างๆแล้ว ในส่วนของการใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนะครับเขาก็จะมีเหมือนกับว่าหัวหน้าห้องของนักโทษคอยให้คะแนนส่งไปให้กับผู้คุม แล้วเขาจะทำสถิติของนักโทษไว้ประมาณสัก3 หรือ 6 เดือนนะครับหลังจากที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นนักโทษ ชั้นเด็ดขาดนะครับนักโทษเด็ดขาดแล้วเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาในส่วนของเกณฑ์ของนักโทษว่านักโทษคนนั้นอยู่เกณฑ์ของนักโทษระดับไหนถ้าทำความดีตรงแบบไม่ได้สร้างปัญหา ไม่ได้มีแบบอะไรมากมายก็จะเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมทีนี้พอเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงเขาเรียกว่าช่วง งานพิธีต่างๆงานพระราชสมภพในหลวงงานที่เขาจะมีการเขาเรียกว่าการอภัยโทษให้โดยเขาจะบอกเลยว่าถ้านักโทษประเภทยาเสพติดจะให้ส่วนลดเท่าไหร่ของโทษที่เหลืออยู่นักโทษแบบคดีนี้เขาเรียกว่านักโทษธรรมดาคดีทั่วไปลักวิ่งชิงปล้นกรรโกงยักยอก พวกนี้ฮะฉ้อโกงพวกนี้ฮะเขาก็เลยเป็นนักโทษชั้นธรรมดาการได้ส่วนลดของโทษก็จะได้เยอะกว่าคดียาเสพติด
อืม
เขาก็จะพิจารณาให้ว่าโอเค ตอนเนี้ยเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมโทษมีอยู่10 ปีให้ส่วนลด1 ใน 5ของโทษทั้งหมดนะเขาก็จะค่อยๆลดลงจาก20 ปีจะเหลือ19 ปี17 ปี16 ปีแต่ทั้งหมดทั้งมวลโดยสถิติอะครับ บวกลบเฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่า 50% ของโทษที่ถูกตัดสินจริงแปลความได้ว่าอาจจะ10
อืม
ปีขึ้นแน่ๆแต่ออกมาปีเดียวเฉิดฉาย เป็นไปไม่ได้แน่แท้ครับเป็นไปไม่ได้แน่ๆ
อย่างน้อยต่ำที่เลย4-5 ปีต้องมี
10 10ต้องมี
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ครึ่งหนึ่งต้องมี
2 ใน 4เลยเหรอ 50% เลยเหรอ
ใช่ครับด้วยโทษมันแค่20 ปี
ครับ
ติด8อยู่จริง6ผมว่าบวกลบไม่ได้จะต่ำกว่า10 10หรือ8บวกไปประมาณนี้ขึ้นไปอันนี้
คุณอย่าใช้คำว่าแค่ครับ20 วันก็อึดอัดจะแย่ใน20 ปีเลย
วันเดียวก็จะตายแล้วครับอยู่นั้นเนี่ยไม่ต้องถึง 20
เขาบอกแม่ชะม้อยติด7 ปีเองจริงหรือเปล่าฮะแม่ชะม้อย
นี่ไหมเลท7 8อันนี
7 8 9 10
้ต้องบอก ต้องอธิบายว่าในช่วงเวลานั้นๆน่ะมันมีอภัยโทษไม่เหมือนกัน แม่ชะม้อยอาจจะอยู่ในช่วงที่มีอภัยโทษบ่อยงาน 80 ปีในหลวงรัชกาลที่9ในสมัยนั้นมันอาจจะมีแบบลดโทษมากๆหน่อยทีเนี้ยมันเลยทำให้โทษของเขาอยู่เนี่ยครับบวกลบอยู่เนี่ย8
อืม
9 10อยู่ประมาณเนี้ยถ้าเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
แล้วที่เขาร้องเพลงอย่างนี้เขาเกิดอะไรจริงเมื่อไหร่ครับ
บวกลบอีก4อันนี้เข้าเดือนที่2อีก2 เดือนรู้ผลครับ
เราคิดว่าจะไปทางไหนครับวิได้ไหมหรือว่ายังไม่ได้
อยู่ที่เขาตัดสินใจว่าเขาจะตัดสินใจเลือกเส้นทางไหนในการเขียนฎีกา
มีเส้นไหนให้เลือกบ้างครับซอฟที่สุด
เส้น ขอรอการขอให้ลงโทษสถานเบากับเส้นสู้คดี
สถานเบาประมาณไหนครับ
สถานเบามันก็ต้องผ่านขั้นตอน หลายๆขั้นตอนก่อนนะครับเรื่องการขออนุญาตฎีกาเรื่องการคุยกับทางผู้เสียหายนะครับฝั่งนี้ค่อยไปลุ้นว่าศาลจะลงโทษ ลดโทษให้ไหม
ถ้าไม่ลดให้นี่กี่ปีนะฮะ
ส่วน 8 ปีครับ8 ปีปกติ
8 ปีเลยเหรอ
ครับ
ถ้าลดให้คิดว่าจะเหลือกี่ปีครึ่งหนึ่ง4 ปีอีกแล้ว
ไม่สามารถ ที่จะไปวิเคราะห์ตรงนั้นได้ครับเป็นดุลพินิจ
แล้วถ้าสู้เราจะสู้ติดนานไหม
8 ปีเต็มครับ
8 ปีเต็มเลยถ้าสู้ ไปทางเบาดีกว่าไหม
ผมก็แล้วแต่เขาครับอันนี้ผม
เผื่อพี่ก็ฟังอยู่เผื่อพี่
ไม่มีปัญหา ได้หมดครับจริงๆมันเป็นเรื่องคดีเป็นเรื่องของการตัดสินใจของเขาเราในฐานะทนายความก็ทำหน้าที่เมื่อเสร็จคดีแล้วก็จบกันก็แยกย้าย
แต่มีครั้งหนึ่งเสียดายแทนเขาว่ามันเคยมีจะแบบว่าสามารถพูดคุยกันได้เยียวยาแล้วแทบจะไม่ต้องติดเลยแม้แต่วันเดียวด้วยซ้ำ
ใช่ครับใช่ครับนั้นช่วงนั้นก็ใช่ครับผมได้เล่าให้พี่สมปองฟังจริง
ตอนนั้นนี่โอ้โหเนาะจะได้โอกาสที่ตรงนั้นเนาะ
ครับ
ผมติดใจตรงนี้ตอนนี้ผม1,000 คนเองแต่คุณเกือบ 1,400 แล้วเนี่ย
ใช่ครับมัน
ทำไมคุณเยอะจังเลย
จริงๆเขาพิสูจน์กันที่หน้าตาครับพี่สมปองครับมัน
แต่ก่อนคุณยังแค่หลักสิบหลักร้อยนะเป็นกระจิกกระจ้อยนะเป็นแบบเล็กๆนะ
ครับ
ผมนี่แทบจะ เวทนาคุณเลยนะเวลาคนดูคนแต่ก่อนเนี่ย
พอพี่สมปองดึงผมไงครับจาก10มาเป็นพันเดี๋ยวสักหน่อยจะเป็นหมื่นนะครับเราไลฟ์กันบ่อยๆ
40 50 ผมว่าทางผมไปของคุณนะเนี่ยไปหาคุณนะเนี่ย ของผมเนี่ยแตะไม่ได้เลยบอกให้ไปอุดหนุนไปอะไร ไปทันทีเลยนะของผมเนี่ยง่ายมากเลยบอกปุ๊บไปปั๊บเลยของผมเนี่ย
บอกอีกสิครับบอกอีกสักครั้งหนึ่ง
ผมเหลือ900แล้วนะต่ำกว่าพันแล้วนะ เอ้ยเนาะเห็นว่าจะได้เนาะ คุณเห็นปรากฏการณ์นี้คุณนึกอะไรยังไงครับเห็นปรากฏการณ์ที่ดารานะ
ผมมองว่าจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่นักดารานักแสดงได้รับผมก็ยังมองว่ามันเลวร้ายเกินไปนะครับสำหรับการกระทำ สำหรับสิ่งที่เขาทำ เพราะว่าเริ่มต้นนะครับเขาอ่ะ บอสอะไรบอสผมมองนะฮะไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าไปร่วมธุรกิจ แต่แรกนะผมมั่นใจอย่างนั้นว่าเขาด้วยความที่อย่างน้องคนหนึ่งที่เป็น คนขอนแก่นบ้านเรา
น้องมีนเออเขาหัวกันทั่วประเทศแล้ว
ธุรกิจ ใช่ครับธุรกิจทุกอย่าง
ของทนายเก่ง400คนมาหาผมนะครับให้ผมเป็น1,400ให้เก่งเหลือ1,000พอ
เอาไม่เป็นไรครับมาเอาพันมา
น้องมีนยังไงน้องมีนยังไงคนขอนแก่น ฮักแข่งกันจังไหนจังติซอยอีหลาได้จังไหนมันผิดจังไหน มันติดคน
คือด้วยความที่ทั้งธุรกิจทางบ้านน้องธุรกิจของน้องแล้วก็ชื่อเสียงระดับนางเอกช่องระดับประเทศมันไม่มีความจำเป็นใดที่เขาจะต้องไปร่วมธุรกิจ เพราะว่าธุรกิจเขาก็ทำบ้านจัดสรรทำ ฮับของ SCG เขาพร้อมในส่วนของเรื่องทรัพย์สินอยู่แล้วแล้วแม้กระทั่งก่อนที่น้องจะเข้าไปเงินในบัญชีก็น่าจะมีไม่ได้น้อยอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เข้าไป กะว่าจะเข้าไปเป็นพรีเซนเตอร์อันนี้ผมคิดนะอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าอย่างนั้น แต่ด้วยความที่จับพลัดจับผลูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทั้งบรรยากาศเองตัวทางผู้นำได้มีการชักชวนเองแล้ว มันก็เอาถ้าสมมุติเป็นพี่สมปองอ่ะในจังหวะนั้นน่ะเขาเชิญพี่สมปองมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเฮ้ยเสนอแผนให้ฟังต่างๆนานา
ผมพูดประโยคแรกเลยครับเขาชวนผมเพื่อผมพูดทันทีครับว่า
พี่รับไหม พี่รับไหม
ผมไม่มีเงินครับ
ไม่เขาไม่ให้ลงเงินหรอกพี่ระดับนี้เขาไม่ลงเงิน
หรือเปล่า
เขาไม่ให้ลงเงินหรอกครับ
ทำไมเขาไม่นิมนต์พี่ตอนเป็นพระบ้างเนี่ยเขาไม่นิมนต์พี่เลยเนี่ย
ป่านนี้คงไม่ไปป่านนี้คงได้ไปกับอาจารย์
พี่ไม่เข้าสไตล์เขาเลย
ป่านนี้คงได้ไปกับอาจารย์บอสแหละ
พี่ระดับไม่ถึงใช่ไหม พี่ตลกโปกฮาเกินไปพี่ไม่ถึงระดับเขาใช่ไหม
ถ้านิมนต์ตอนที่พี่สมปองเป็นพระก็น่า
นี่คุณพูดไม่ดีหยุดไปเลยคุณหยุดชั่วคราวเลยคุณพูดไม่ดีกับผม
เดี๋ยวสักครู่ครับ มันมือผมมันสั่น
คุณพูดไม่ดีกับผมคุณถูกหยุดชั่วคราวตรงนี้
มันงอมาได้ไหมครับเดี๋ยวสักครู่ขออภัย
ถ้าทนายเก่งเป็นทนายของมีนทนายเก่งจะทำยังไง
พูดได้เหรอครับ
เอ้า ผมจ้างคุณนะอ่ะ คนบ้านเดียวกันพร้อมจ้างกันนะอ่ะฉันผิดพลาดไปแล้วล่ะฉันก็คิดว่าเป็นธุรกิจที่ดีฉันเช็คแล้วอ่ะ
ผมจะบอก ผม
เขาเช็คแล้วถูกกฎหมายสคบรับรอง ผลิตภัณฑ์มีคนมีชื่อเสียงเยอะคนเป็นพรีเซนเตอร์ตั้งเยอะเขาก็เข้าไป ด้วยสุจริตใจอย่างนั้น แล้วมันกลายเป็นพลิกกลายเป็นบริษัทเอ้าเฮ้ยกลายเป็นไม่ดีเว้ยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย ทนายเก่งพี่ทนายเก่งคะ มินก็เข้าไปด้วยคิดอย่างนั้นนะคะ ก็คิด
ครับ
มันช่วยคนได้จริงๆมันคนขายได้คนรวยจริงก็มีค่ะ แล้วมันมาเป็นอย่างนี้ได้ไงคะทนายเก่งช่วยมินได้ยังไงคะอ่ะ
น้องมินออกหนีออกไปก่อน <laughs> จริง ผมจะพูดคำเดียวเลยว่า
ว่า
ไปซะ
ไปไหนไปซักคืออะไร ไป
หนีไปแต่แรกแล้ว
เฮ้ย
ผมจะบอกให้หนีตั้งแต่แรกแล้ว
คุณเป็นทนายแล้วคุณถ้าเขาผิดกฎหมายได้ยังไง คุณเรียกผมได้ซี้หน้าคุณนะคุณเก่งนะ
ด้วยความที่กระบวนการยุติธรรมของไทยอะครับมันเป็นลักษณะของระบบกล่าวหา เมื่อเป็นการกล่าวหาเนี่ย พยานหลักฐานต่างๆมันจะถูกโจมตีด้วยฝ่าย ใช่ว่ามันจะถูกรวบรวมโดยฝ่ายของทางพนักงานสอบสวน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มันจะเป็นฝั่งนี้เขารวบรวมทั้งหมดก่อน
อืม
ฝั่งตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยฝั่งตัวผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาเนี่ยหรือแม้กระทั่งจำเลยในคดี ยังไม่มีโอกาสในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองเลย
เออ
โอเคตัวบทอาจจะใช้คำว่ามันต้องแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดและความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา แต่ส่วนใหญ่ ในคดีต่างๆหรือแม้กระทั่ง โดยเฉพาะคดีอย่างนี้ครับซึ่งเป็นคดีที่เป็นถูกจับตาจับจ้องของทางสังคมเนี่ย
เออ
ก็เป็นการยากที่ทางหน่วยงานจะกล้าที่จะลงความเห็นสั่งไม่ฟ้องหรือ กระทำการใดๆที่มันมีลักษณะอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นการฝืนหรือสวนทางกับทางกระแสสังคม
ทำไมต้องเอากระแสสังคมเป็นเกณฑ์ทำไมหน่วยงานไม่มีมาตรฐานเดียวกันเลยว่าต่อให้กระแสสังคมจะจ้องหรือไม่จ้องก็มาตรฐานเดียวกันก็คือผู้ถูกกล่าวหาก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ต่างได้มีทนายได้เหมือนที่เราดูหนังอ่ะคุณมีสิทธิ์ตั้งทนายถ้าไม่มีเราจะจัดได้ทุกคำพูดของคุณจะเป็นคุณมีสิทธิ์จะพูดหรือจะไม่พูดแต่ถ้าคุณพูดคุณพูดที่ชั้นศาลอะไรเงี้ย ทำไม
อย่างที่บอกครับอย่างที่บอกว่า
เอากระแสสังคมมองปุ๊บทำไมถึงรีบเอาเขาเข้าตรงนั้นตรงนี้เลย
ไม่
คุณตะกุกตะกักคุณตะกุกตะกัก
ใช่ว่ากระบวนการยุติธรรม
คุณตะกุกตะกักคุณทนายเก่งคุณตะกุก
ไม่ถูกครับพี่ฟังผมให้เสร็จก่อนสิสิ้นกระแสความก่อนค่อยสวน
อ๋อนี่ถือว่าเป็นคนกระแส
พี่เป็นอะไรกับพี่หนุ่มกรรชัยครับ
ผมเป็นน้องพี่หนุ่มกรรชัยครับ
ให้ผมพูดก่อนได้ไหมครับ
พี่หนุ่มตอนศึกใหม่พี่หนุ่มกรรชัยว่าจะให้นาฬิกาผมด้วยแต่นาฬิกาเขาเรือนหนึ่งซื้อบ้านในทั้งหลังผมเลยเอาไว้แต่ครับผมไม่น่าจะมีสิทธิ์ปกป้องนาฬิกาเขาได้
เขาไม่ให้พี่หรอก
อีกอย่างผม ให้มาผมก็น่าจะเอาไปขายครับ
มันก็เป็นอย่างที่พี่สมปองว่านั่นแหละครับ
คุณพูด คุณดูถูกเดี๋ยวนิดนึงคุณดูถูกพี่หนุ่มกรรชัยเหรอว่าแกพูดว่าแกจะให้แล้วไม่ให้เหรอ
ไม่ หมายถึงว่า
แกให้อยู่แล้วแต่เผอิญผมหลังๆคุณสมบัติผมไม่ควรที่จะได้รับ
แกไม่ได้